สบายดีพี่น้องเอ้ย ฝนลงมาแหละ ฝนลงเม็ดแหละพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุผู้สุคน ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ด ยังบ่ทันกลับท่านน่ะ กำลังกินข้าวปุ้น โอ้ ครอบครัวเพิ่นสี่คน แซ่บบ่ กลับมาทางนี้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่น่ะเติมแล้ว มา มา มา
หิวแล้ว
หิวแล้วแต่ตอนนี้นะ
มาเด้อ
แห้งน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ผู้มักถ้วยใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้อง มา เบิดทุกผู้ทุกคน เอามาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
แล้วให้น้ำบ่
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่หลายเด้อ ที่น้ำมันเนาะ
ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ
เลี้ยงข้าวปุ้นเบิดทุกคน
ไปเลี้ยงข้าวปุ้นแล้วก็เลี้ยงหมากถั่วเลียน แต่ว่าถั่วเลียนน่ะบ่มี ตลาดปากซอง มันสิไปซื้ออยู่ห้างไหน เอาละ เอาละ
ฟังเสียงฝนไปนะพี่น้องเอ้ย
คนละผ้าก็ได้อยู่แล้ว คนละผ้าอยู่แล้ว ทางครอบครัวข้าวดอกเพิ่นบ่กินน้ำไก่ มันคัน
น้ำบ่ พ่อบอก เพิ่นเองเพิ่น
กะปิหายไปใส
มา หยิบไปจักเด้อ
เอาหาให้บ่
คือว่าอยู่ในท้องตลาด
กระลำกับช่วงกระลำนั่นเด้ เห็นบ่
ไหนแม่พากินบ่ บ่ ไปกินบ่ แซ่บอยู่บ่ดอกปักลีด แซ่บอยู่บ่เนาะ
กินแล้วก็ซื้อมามันจะเสียคะแนน
กินอาหารบ่จ้ะ
ชงยัง
มาเบิ่งไปหา ลูกกันลูก
เดี๋ยวมามาลูก
หืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นั่งก่อน
กินนั่งกินรถมานั่งกินขาไม่ไปหาให้ดอกไปเห็นอยู่
มาพี่น้องมา ตอนนี้หิวแล้ว ตาลายแล้วตอนนี้นะ
เอางามใช่ไหม เอางามใช่ไหม ตื่นเสียงฝนบ่ลูกบ่
เนื้อไก่เน้นๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน
ไปผูหนึ่ง
ไปผูตัวหนึ่ง โอ้จองนี่ก็ดิเป็นยังบ่ได้เป็นตาดิ
ว่าจองไทยนะฮะ
อ่อนอย่างนี้
เบิดชองเลยอ่อนคือกัน
กินตอนมันห่อนนะบ่ค่อยอยากอันฮู้รสชาติก็ได้ดอก
มันเย็นแล้วถึงยากกันบัดนี้
เอากินได้ไหมมาเกี่ยงมาทำน่ะ เกี่ยงมาทำมาขึ้นดิ
ยังไม่ได้เกี่ยง
มันห่อนนะหมดบ่ได้
นะ
พี่เห็น
นี่
เด้นี่โอ้สิตีตายเหี่ยวแตกซะเนาะ
ห่วยเจ้าของไหวใจสิมาถามนั่นมือ
หากะปิไว้สิตำตาแตกเลยยังหาเวนอยู่ ว้าวบริกะปิ หาเห็นเลยเด้อบาดนี่
กะปีเด้อ
เบิ่งเป็นอะไรใส่หืม
ให้บ่อิ่มขึ้นมาเทิงบ่นี่
หืม
หาบ่เห็นแท้
หืม หืม หืม
กินไปเสียบท้องที่เหี่ยว
หืม โอ้
สองเถาเพิ่นทั้งนั้นคุณ เฮ้ยก็น่าชาเฮ็ดให้กินพอบ่ขึ้นซ้ำบ่อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ บ่อิ่มมาเอาใหม่เด้อหลีเด้อ
กินมากินมา
มาตักเอาโลด
กะปิกะปิอยากได้กะปิเอาเลย
จะที่แต่มันห่อนอยู่แล้วมันดาดปากไปสดบกขาดแต่
มันเย็นอย่างกินปล่อยตักกินไป
เสียงโอดๆอยู่นอกฝน
ได้เข้าไปน้ำมูกเลย มันเด่นมาพี่แล้ว
เออ แซ่บไหมเอ้ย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 มาให้ไหมมา เอาไว้ลูกลูกนั่งนะให้เพิ่นกินลูก
แซ่บไหม
คือสมองบ่
น้ำกับตอนเราคือบ่อยากเข้ากันเราคือเป็นจังซี่
สั่งไหม
น่าแพ้ก่อน
มันตัวไหน
นั่นนั่นนั่น อยากขับปุ่นมาเจ้าช่างเส้นขับปุ่นนะ
กินข้าวปุ้นบ่
เพิ่งมาเส้นปุ่นให้คนก่อน
มันห่อนแล้วมันหลุดบ่อยากกลืนกันมันได้
มันก็ห่อนมันก็ห่อนบ่
เส้น
ขับปุ่นนี่
อืม
อาจารย์ก็ใส่จานให้ก็
จานหมากไม้
อืม ให้ได้พอเค็มมาแล้ว เอามาจอกนึง ที่บอกมันอะ
เจ้ากิโลด
สิเบิดหรือเบิดตัวสนุก ปลาอย่างก็ทอด มันสดได้บ่ขากบ่ได้มันยังห่อน
เย็นอย่างกิน ก่อนจะจับ
นะ
เต็มที่เลย
ต้อง3 โล
ทำหน่อยดิ แต่นี่เอา จะเครื่องทำสิ่ง ยิ้มขักระบริด
อิ่มแล้วเลย อิ่มมาใหม่เด้ เต็มที่เลย
ตัดไว้ให้น้องมาลูก ไปแค่มอน
ว่าจะได้กินทุเรียนกับไปมื้อหน้าคนละเออ
กิน นี่บ่หันใหญ่ โอ้เบิดปักซองบ่มีดิ
หมด
มันขาดเนาะ มันมาจะใช้เสบียน
เรียนบ่งามเขาบ่เอาเขา
มันตกเกียดเนาะเงินบ่ขายบ่ขาด
เดี๋ยวไปดันพอเนาะ
ผู้ลูกที่นั่งสวยเลย
ใส่ไปแล้วน้ำแล้วใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวรุ่นหาเขากันก่อน
คนกระจกจำนี่แล้ว เหมาะกับการใช้ผูกหน้าขนาดเนาะแบบนี้ ลงมือไทยวันผิดมั้งเหรอ
ปิดมาก่อน
ที่มาเขา
พอดีกินเจ็ด
เขาใช้เขาหวานเลยนะทำบันบอหวานเลยออกเลย โอ้ไว้
นกกล้วยคน
มันช่วยกันมันจะบดีเขาทั้งหมดดิ
หนึ่งรถไฟแบบ
มันหลอดไฟไว้
กำลังออก
เขาคณะ ใส่ถุงยางบ่
เอาเขาลงเกลือฮะ ตอนหนูปี
ของเสีย
หน้าทางสีนะหน้าเราอีกบ่ อ้าวหน้าเราคืออะไร
ทางซ้ายขาขึ้นไปได้ทางข้างได้ หน้าเขาเลย
หวานมันหน้าเราหวานคนหมดว่าปี
แล้วเขาก็จ้างเกี่ยว จากก่อน
เมื่อกันเด้อทีละเออ
เอื้ออยู่กับบ้าน
จุ๊บจ้า อีกครั้งหนึง เอ๊ะแพงเลยมั้ย
อย่าลืมประตูนะลิศ อยู่ตู้
บ๊ายบายไอ้ดอกเลยบ๊ายบายไอ้ดอกเลย จุ๊บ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 แล้วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
เราคือเมื่อใช้หน้าเหรอ
เออ ใช่ไหมนะ
ลองปิดดู
มาในบ้านแล้ว
หน้าน้องพื้อว่าดอก
ไปหน้าบ้าน
อยู่ไซดิ
ตัวใดเลยนะ นี่ตัวนี้
เนี่ยบ่ประตูนะ
ไปไป
อืม
ไปทางน้องพื้น
ก็จะสิบานถุงได้เนาะ มีสองถุงบ่
งานพัฒนาเดิม
ยัง
แซ่บบ่เอื้อย
แซ่บบ่ทันว่า
มือตอนแรกก่อนสิไปเจาะทำน้ำมาเลย
เอามาอื่นไหมคะไปไหน
ไปหมกเก่าเขาแหละ
รู้สึกละ อันฝนตกฝนตกก็เลยไป
ช่วงนี้ฝนตกเงาเลยบ่ถือ
หากหัวมันต้องงามมาแห้งบ่ได้
อืม
อีไข่คือว่าน้ำถ่วมมันอยู่เห็นนะ บางคนตกหมดอ่ะเบิดคืนนะเด้
เบิ่งพอมันกินรู้จ้ามันจ่องเลย แตกอะไรเฮ้
เกิดเขาแล้วตอนตายเราไปกินนะ
เออ
คนห้ามบนตัวนั้นในชีวิตเนาะ
กินตอนยัง
สุดท้ายแล้ว
จุ๊บ
เงินคำมีได้กับตายไปกับบ่ได้มีประโยชน์หยังไปบ่ได้
บ๊ายบาย
กินอิ่มท้องก็พอ
เออ
เป็นยังว่าอยู่มีอยากได้ยังไม่ชื่อใช่ชื่อคือ
มีหยังเห็ด
ชีวิตคนนั้นมีเท่านั้นแล้วเขาว่า ตายเอาตายเอา
บ่ลมหายใจแล้วจบ
บ่ได้เฒ่าบ่ได้แก่มีแต่วัยรุ่นตายเอาตายเอา
เขาย่างอยู่เรามันตาย
ตอนยังดู
ตาสิเล็บ ตาสิเล็บเด้อผู้ชายกัน
ระวังเด้อพี่หมายระบาดเด้อ
เอาอย่างจะดูแหละ เอามาตายอ่ะ
บ่เวิร์ดอ่ะ
ยังไงมัน ไปดีพี่น้อง ไปก็หาเจ็ดหลัง
แป๊บนึงอ่ะ ไปสิเมื่อแล้วลูก
บ๊ายบาย
ไปรีสิเมื่อแล้ว
มาจุ๊บนะมาจุ๊บนะ
บอกเขาไปแล้วมาค่ะบ่
มาจุ๊บไอ้นะ
มาเอาเขาลูก
เมื่อไปบ่เมื่อไปบ่เออสละ เมื่อนะเบื่อบ่ เมื่อนะบ่มามันอยากเมื่อ โอ้บ่เมื่อซับ ก็พูดแล้วสิ
ไปข้างหน้ารถไฟไล่
บอส เขาก็ไม่ไปน้องเลย
พากันเมื่อเลยท้องเขา
เออไหนแม่น่ะ เกิดวัด
มันลงเลยเมื่อจะเมื่อลงมาเอาเกิดเขาไปใช้เลย
เกือบแม่นปลดเกิบบ่ใช่สิขึ้นรถ
เป็นแห้ง
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายไป
ไม่บายมันเนี่ย
ไอ้ไม่ใหญ่บายไป
ให้แม่ยายบายบายนะลูกให้แม่ยายบายนะลูก ไปได้ไหม
ไม่ใหญ่บายเด้อ
บายบายโชคดีเดินทางปลอดภัย
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง ไป